ครับก็ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลดิสหมอลำซิ่งที่ตามแหกแหวกแต่ เอส ดับเบิลยู ทุกท่านด้วยนะครับผม Wutzy Story นะครับผมมันชื่ออะไรครับพี่
เออชื่อมด
อ่าพี่พี่แกชื่อมดนะครับผมเป็นประธานกลุ่มอะไรกลุ่มของกลุ่มอะไรพี่
ไบเกอร์สายเฮิร์ตครับ
ครับของไบเกอร์สายเฮิร์ตนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิว ซี เอฟ นะครับผม ซี เอฟ รุ่น รุ่นชื่ออะไรพี่
สองสองห้าสองห้าศูนย์ Nk
อ๋อครับผม ซี เอฟ สองห้าศูนย์ Nk ครับผม นี่ครับโอเคครับพี่คันนี้พี่แต่งอะไรไปบ้างครับพี่
ก็ไม่มีอะไรมันก็ ใส่คอฟูแล้วก็
ใกล้รถ
ปลายโยชิ
นี่ครับท่อฟูปลายโยชิอะ เดินคอเองหรือเปล่าพี่
ก็ สั่งมาแบบ สำเร็จ
สำ
เลย
อ๋อครับพี่
แล้วก็จะมี ทำไฟเลี้ยว เอาไปยัดไว้ข้างล่าง แล้วก็มีท้ายสั้น
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ครับพี่
ยังไม่มีงบ
ครับ ไอ้แล้วไอ้รุ่นนี้มันมาจากไหนครับทำไมมันแปลกจัง
มาจากจีน
มาจากจีน
รถนำเข้าจาก
จีนเอ้าจริงๆเหรอพี่
ใช่
อ๋อ
เพิ่งเข้าไทยมาได้ไม่กี่ปีเอง
คันนี้มันดูคุ้นๆมันดูแปลกๆหูแปลกๆตามากเลยพี่ค่ายนี้มัน
มันจะคล้ายๆกับพวกซุปเปอร์ดู
อ๋อครับพี่หน้าตาก็เหมือนเลย นี่ครับ
แต่เป็น ซุปเปอร์ดุ๊กตัวตัวเล็ก
อ่า <laughs> เครื่องสองห้าศูนย์ดูครับ เดี๋ยวตอน ท้ายๆคลิปเดี๋ยวมีรีวิวเสียงให้ดูนะครับคันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ก็มันมีโปรช่วยดาวมันหมื่นห้าแล้วก็เพิ่มเงินไปอีกสองพันเจ็ด
สองพัน
ประมาณนี้
อ๋อครับผม คันนี้แพงไหมครับรถเป็น
ราคาถ้าจ่ายจบสดมันแปดหมื่นพันแปดหมื่น แปดหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อ๋อครับพี่
ตัวนี้จะไม่มี เอ บี เอส ถ้ามีเอ
ครับ
บี เอส มันจะประมาณเก้าหมื่นห้า
ครับพี่ แล้วคัน
มันจะ ไม่แพงกันมาก
อ๋อครับ คันนี้เป็นรถนำเข้าหรือเปล่าครับ
ใช่เป็นรถนำเข้า อะไรทุก อะไรถ้ามีปัญหาถ้ามันแตกมันอะไรต้องสั่งจากนอกที่เดียว
อ๋อครับ
เพราะที่ศูนย์ในไทยยังไม่มีของ
แล้วราราคาพวก service อะไรแพงไหมครับ ราคาของแต่งก็พวก service อะไรอย่างเงี้ยครับ
ของถ้าเป็นของแต่งตรงรุ่นก็แพงอยู่
อ๋อครับ
เทียบกับตัว ห้าร้อยนี่ก็ราคาพอๆกันเลย
โอ้โห ขนาดสองห้าศูนย์สินะครับผม
เพราะมันอะไรทุกตัวมันจะนำเข้า
อ๋อครับ
เป็นแต่ว่าของเออเอามาแปลง มันน่าจะเบาลงหน่อย
อ๋อครับพี่แล้วคันนี้นำเข้าไม่โดนตำรวจจับใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มันเป็นรถ มันมี อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะเขานำเข้ามาอยู่แล้ว มีบริษัทนำเข้ามาอยู่
อ๋อ คันนี้ใส่ยางเท่าไหร่ครับพี่
ถ้ายางติดรถมันมามันร้อยสี่สิบแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนยางไปเพราะอันเก่ามันหมดสภาพไปแล้ว ตั้งแต่สามเดือนแรกแล้วพี่ก็เลยเอาเบอร์ร้อยสามสิบมาใส่
อ๋อครับพี่
พลางๆก่อน เดี๋ยวมีงบจะเอาเบอร์ร้อยห้าสิบมาใส่
ครับ คันนี้มันมี เอ บี เอส เปล่าครับสองร้อยสองร้อยห้าสิบซีซี
อ่า ตัวนี้ไม่มี เอ บี เอส
อ๋อครับพี่
แต่ถ้าจะใส่ก็ซื้อมาเพิ่มได้
ครับ
เพราะมีช่องให้ใส่อยู่
แหมคันนี้อะไรหาง่ายไหมครับ รุ่นนี้
ถือว่ายากอันดับหนึ่ง
<laughs> เลยต่อดี พี่ครับคัน แล้วคันนี้พี่อยู่กลุ่มอะไรบ้างครับ
ก็กลุ่มตอนที่เข้าแรกๆจะมีกลุ่มมะขามซิ่ง สามสองหนึ่งเลตโก
ครับ
แล้วก็อุดรลั่นทุ่ง
ครับพี่
ที่ในเขตอุดรหนองคาย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นเขตโซนขอนแก่นที่จะอยู่ณกลางเมืองขอนแก่น แล้วก็สุ่มกลุ่มโซนกระทิง
ครับพี่
ของขอนแก่นเหมือนกัน
อ๋อครับ คันนี้นี่รู้สึกเหมือนจะมีน้อยมากเลยใช่ไหมครับพี่เวลาขับขี่บนถนน เห็นเห็นเยอะหรือเห็นน้อยครับพี่
หนองคายตอนนี้มีน่าจะประมาณสี่คันห้าคันนี่แหละ
อ๋อครับพี่
แต่เขาก็ไม่ได้รวมกลุ่มกับเราหรอก
ครับเรียกได้ว่าหายากสุดๆนะครับ ดู มีสติกเกอร์สายแมนสวนสุสัตว์ What the fuck? กิจพี่ไม่ได้มาจากไหนครับสติกเกอร์ตัวนี้
เออน้องมันให้มาสวน ตัวนี้มันเออสายแบนสวนสวนนันสวนนันอุดร
อ๋อครับ
คนแบนพวงเขาจะเข้าใจดี
<laughs> คันนี้ลงลงลงสุดขอบไหมครับพี่นี่
อันนี้ยางอีกถ้ายางอันเก่าก็ก็เกือบหมดนะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีเวลาไปไหน
โอ้โห อ๋อครับ
โควิดช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกทำงานอยู่
ครับพี่ อ่ะ พี่คันนี้พี่ขับไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูหน้าไมค์กันครับ
รถแปดเดือน
อืม
หมื่นห้าแล้ว
โอ้โหหมื่นห้าขับประหยัดมาก
ประหยัดตรงไหน
<laughs> คันนี้ประหยัดน้ำมันป่ะครับพี่มด
ก็เหมือนทุกคันแหละ ถ้าเกินร้อยยี่ไปก็กิน
อ๋อครับ กิน บอกได้เลยว่า
แต่คันนี้มันมีโหมดช่วยอยู่
โหมดโหมดอะไรบ้างครับ
มันจะมีอย่างตัวนี้นะ อันนี้ E ก็คือประหยัดน้ำมันปกติใช่ไหม
อ๋อครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น S ก็คือแรง torque มันจะมาเต็ม
อ๋อ ก็คือกินน้ำมันมากขึ้นใช่ไหมครับ อ๋อครับพี่
มันก็จะ อัตราตอบสนองมันจะดีขึ้น
ครับ
มันจะบิดคือมาเลยประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
แซงแบบทันใจ
ทันใจแน่นอน คัน คันนี้ยกง่ายป่ะครับเนี่ย
ไม่ยก ไม่ใช่สายยก
<laughs> โอเคครับพี่ขอฟังเสียงท่อหน่อยนะครับ มาครับ
อะไรนะ
เอาครับพี่เอาเลย โอ้ ขอเบิ้ลสักนิดนึงครับพี่เบิ้ลเบิ้ลนิดนิดเบิ้ลนิดนิด นิดนิดครับ โอเคครับพี่พอแล้วครับ <laughs> ที่สาธารณะ
ก็จะด่าเอา
<laughs> ใช่ครับพี่ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณพี่มดมากนะครับผมที่มาให้ผมรีวิวนะครับผม ถึงช่องยังไม่ดังก็ <laughs> ก็จะทำทำต่อไปครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าพี่มดรีวิวแกทำรถอะไรเพิ่มผมก็จะมารีวิวเพิ่มนะครับผม ได้ข่าวว่าพี่มดแกจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับ
ไปไปอยู่บางพลี
บางพีเอ่อ บางพีนี่ <laughs> อยู่จังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ผมก็ไม่รู้กัน ก็สมุทรปราการน่ะบางพลี
<laughs> เออครับพี่ โอเคถ้าใครอยู่สมุทรปราการก็ไปหาพี่แกได้นะครับพี่แกจะไป มีแผนไปปีหน้านะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้พี่แกจะอยู่หนองคาย อีกสักหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นการ
สองเดือนอยู่สองเดือน
เอ่ออยู่สองสองเดือนเพื่อเป็นการจากลา <laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณพี่มดมากครับผมขอบคุณครับ กลับบ้านดีๆครับพี่ เจอกันครับ ไปพี่ไปครับพี่ครับ โอเค